ค่ะอ่ะ
ตาลอยเลย
โอเค
ต๋องกับน็อตคะวันนี้มาร่วมงาน vivo X Carnival เป็นยังไงบ้าง
สวัสดี ครับผม สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับ <laughs> ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าจริงๆแล้วโอกาสที่จะมีงานเปิดของเราจริงๆมันไม่ได้เยอะมากนะครับผมแล้วก็เราช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งกับเรื่องของ
ดีใจ
World Tour ด้วย ยุ่งกับเรื่องกิจกรรมภายในของบริษัทด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะพอมีโอกาสได้มาร่วมงานที่มีโอกาสเจอคนเนี่ยก็รู้สึกดีใจเหมือนได้เติมพลังครับ
น็อตละ
สำหรับน็อตก็คือวันนี้เหมือนมาคือเราเพิ่งบินกลับมานะครับแล้วพอมาถึงมาเจอบรรยากาศที่ทุกคนมารอพวกเราอย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนได้กลับมาเติมพลังอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปอีกรอบนึงก็เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยครับขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
พูดถึง กลับมาแล้วเป็นไงคะ พูดถึง vivo กับ Carnival หน่อยค่ะพูดถึงผลิตภัณฑ์
ครับก็คืออย่างที่ผมได้บอกไปว่าเราอะรู้จักอยู่แล้วทั้ง vivo แล้วก็ Carnival นะครับผม vivo ก็เป็นบริษัทแล้วก็เป็นแบรนด์ที่คนไทยใช้งานกันเยอะมากๆและใช้ง่ายด้วยผู้ใหญ่ก็ใช้กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็วันเนี้ยตัว vivo เองอะก็มาร่วมงานกับ Carnival ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขามาเจอกันได้ยังไงซึ่งเขาไม่ควรจะมาเจอกันเลยแต่เขาก็มาเจอกันได้ก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
เราชอบลูกเล่นสำหรับที่เป็นด้านหลังที่เปลี่ยนสีได้เมื่อมันเจอแสง
อา
UV อะไรเงี้ยครับก็เป็นลูกเล่นที่แปลกใหม่สำหรับน็อตก็ไม่เคยเจอน่าสนใจมากครับ
ครับผม
ฝากเลยค่ะฝาก vivo ให้แฟนๆด้วย
ก็ขอฝาก vivo กับแฟนๆด้วยนะครับที่หลายๆคนอาจจะแบบไม่เคยลองหรือว่าไปลองเล่นที่ช็อปก่อนได้ว่าลูกเล่นมันเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ได้ใช่ ครับใช่อย่างที่น็อตบอกเลยก็ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้งานเป็นยังไงนะกล้องเป็นยังไงหรือว่า
อืม
interface ภายในเป็นยังไงเนี่ยไปลองได้ที่ช็อปก่อนเขามีเครื่องให้ลองเราก็ดูว่าเฮ้ยเราเหมาะกับตัวไหนตัวไหนเหมาะกับเรากล้องเป็นยังไงไปลองถ่ายได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ถามถึงเราเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์ตกลงสิงคโปร์มีอะไรคะ
<laughs> มีบักกุเต๋มีข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยนะ
สิงค <laughs> ครับสิงคโปร์ก็สิงคโปร์มีดีสิงคโปร์มีดีเพราะว่ามีพวกเราเอ้
อ่าครับผม เฮ้ย
ย
อะไรครับเนี่ย
จริงๆก็ จริง
เลี่ยงเก่งเลี่ยงเก่ง
<laughs> อ๋อ
ๆต้องขอบคุณแฟนๆนะครับเราดีใจมากเพราะว่าภาพตอนที่เรานึกไว้เนี่ย
ครับ อืม
เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีแฟนๆที่คอย support มากขนาดนี้อะไรเงี้ยครับตอนที่เราเจอโชว์เริ่มต้นขึ้นมาแล้วโอ้โหแฟนๆกรี๊ดกันเสียงดังมากๆตอนนั้นน่ะเพิ่งเริ่มยังไม่เริ่มโชว์เลยอะแต่แฟนๆกรี๊ดแล้วตอนนั้นคือข้างในคืออย่างนี้แล้วนะ สั่นแล้วรู้สึกแบบตื้นตันมากอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแฟนๆต่างชาติด้วยแล้วก็แฟนๆคนไทยด้วยเหมือนกันที่อุตส่าห์บินตามไปดูด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่ตื่นเต้นนะเพราะแบบเอ้ยเราผ่านมาหลายเวทีแล้วแต่ว่าพอไปถึงตอนเปิดตัวจริงๆอ่ะก็ ตื้นตันจริงๆนะทุกคนกรี๊ดดังมากทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็แบบ ส่งพลังมาให้พวกเรามากๆครับ
ถือว่าเป็นแบบว่า World Tour นอกประเทศครั้งแรกของพวกเราได้ต้อนรับอย่างนี้อะเราแบบยังไงบ้างในทีมคุยกันยังไงบ้างคะ
ยังไงนะครับผม <laughs>
เป็นที่แรกที่เราออกนอกประเทศไป World Tour ใช่ไหมคะที่สิงคโปร์ ในทีมมีคุยกันยังไงบ้างแบบว่าแฟนคลับต้อนรับเยอะขนาดนี้
อ๋อก็
ทุกคนดีด
ดีใจ
<laughs> ทุกคนมีพลังทุกคนตื่นเต้นทุกคนคึกคักมากเลยครับเหมือนกับ fresh ทุกคน fresh แบบ คือหลังเวทีก่อนจะออกไปทุกคนก็จะแบบรวมพลังจับกันแล้วทุกคนแบบให้กำลังใจกันและกันดีมากๆครับ
คือเราอ่ะจะเป็นมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเวลาก่อนจะโชว์หรือทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่เราทำร่วมกันเนี่ยเราจะบูมกันก่อนเราจะมากอดคอกันแล้วก็จะมาคุยกัน
กอดคอคุยกันใช่
วันนี้เริ่ม งานยังไงเป็นพลังไงส่งความสุขให้ใครเราก็จะเริ่มกัน
ให้กำลังใจกันพูดให้กำลังใจกันตลอด
ใช่หลังจบงานเราก็จะมากอดคอกันมาพูดถึงความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เป็นยังไงบ้างเรา happy แค่ไหน
ใช่
ผมรู้สึกว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีมากๆแล้วก็รู้สึกว่าดีใจนะครับผมที่เริ่มต้นก็ได้รับสิ่งที่
อืม
สุดยอดกลับคืนมาครับ
ดีมาก
เห็นต๋องแบบว่าโพสต์รูปเยอะอะไรเงี้ยค่ะเป็นตากล้องของวงไอของทีมเลยไหมหรือยังไง
อ๋อก็คือจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าอยาก capture ภาพความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยไว้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าจริงๆเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วแต่ว่าทุกรูปที่เราถ่ายเราก็จะบอกน้องกับว่าถ่ายได้ไหมโพสต์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้แฟนๆได้เห็น moment ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนข้างในอ่ะเราเห็นมันมีความสุขมันสนุกมากอยากให้คนอยากแชร์ให้คนข้างนอกได้มีความสุขด้วยเพราะรู้สึกว่าความสุขบางอย่างมันควรจะแชร์ร่วมกันมันจะสุขมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จะมีแบบว่า moment รูปหลุดรูปอะไรที่แบบว่าสนุกสนานมาโพสต์เพิ่มเติมให้แฟนๆได้ฟินอีกไหมคะเนี่ย
ยังมีอยู่ไหมหรือว่าโพสต์หมดแล้ว
จริงๆจริงๆมีเยอะครับแต่ว่าเราก็เลือกรูปที่มันสามารถที่จะโพสต์ใน Public ได้อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างที่รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องที่เราจะควรเก็บไว้ในความทรงจำของพวกเราเองก็ต้องเลือกที่จะเก็บไว้ตรงนั้นดีกว่าครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวทริปต่อไปเป็นเกาหลีเนาะ เตรียมความพิเศษให้แฟนๆเกาหลียังไงบ้างคะ
ก็ อยากให้รอติดตามดีกว่าครับในความพิเศษเนี่ย
ไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
เอ้ยรอดูได้ครับรอชมได้เกาหลีนะครับ
อ๋อ
ภาษาเกาหลีต้องมาแล้วปะคะ
คือ ก็ต้องนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกประเทศทุกเมืองที่เราไปอ่ะต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเมืองนี้ต้องพิเศษกว่าเมืองนี้เมืองนี้ต้องดีกว่าเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยเราทำทุกอย่างให้มันเป็นมาตรฐานที่มาตรฐานเดียวกันแต่ว่าผมมั่นใจได้เลยว่าทุกคนอะเต็มที่ทุกเมืองแน่ๆเพราะว่ายิ่งพอได้ยินเสียงกรี๊ดได้เห็นผลการตอบรับของแฟนๆอ่ะพลังมันมากกว่าเดิมพี่เข้าใจใช่ไหมเวลาอยู่บนเวทีอ่ะเรา
<laughs>
อ่า
ซ้อมมาฮะเราซ้อมมาเรามั่นใจว่าเราซ้อมมา100แล้วนะ แต่พอเราเห็นแฟนๆได้ยิน
อ่า
จริงมาก
เสียงกรี๊ดของแฟนๆอ่ะพลังเรามากกว่า100อีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าคอยติดตามได้เลยว่ามันจะสุดแค่ไหนครับ
ไม่ครับ
แล้วอย่าง เอาตอนนั้นก่อน
แม่จะบอกว่าคือเวลาแฟนคลับกรี๊ดหรือว่าตบมือให้กำลังใจอ่ะพวกเราแบบมันมาจริงๆนะ
น็อตร้องไห้ทุกคนรู้ใช่ไหม
ไม่คือแบบเวลาสมมติว่าแบบเราจะต้องเต้นท่าเนี้ยคือตอนก่อนเริ่มเราก็จะเต้นแบบก็เต้นปกติแต่ว่าพอมีพลัง support อ่ะมันมาจริงๆ
ใช่
energy มันมาจริง
อันนี้เห็นด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยเล่นเปียโนใส่ชุดสีขาวเล่นเปียโนเนาะน็อต
ๆครับ ครับใครครับ
ยังไม่ทันได้เริ่มเพลงเลยแฟนๆกรี๊ดน็อตน้ำตาไหลแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้ร้องเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันแบบมัน
ครับ ไม่ได้ลองเลย จริงๆนะขอบคุณ
พลังของทุกคนอ่ะมันทำให้เรารู้สึก overwhelm
จริงเป็นพลังบวกจริงๆขอบคุณ
ครับผม
เชื่อว่าแบบแต่ละประเทศเนอะเราต้องมีแบบว่าความประทับใจอะไรเงี้ยงั้นขอสิงคโปร์หน่อยสิเราสองคนประทับใจอะไรกันบ้าง ที่ไป
สำหรับ
ที่เวที
สิงคโปร์นะครับเราชอบก็หลายๆอย่างอาหารอร่อยบักกุเตะอร่อยข้าวมันไก่อร่อยแล้วก็ผู้คนน่ารักแฟนคลับ support แล้วก็ชอบบ้านเมืองก็สวยด้วยแล้วก็เป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยครับชอบมาก
<laughs> คือทุกคนพี่หัวเราะเพราะว่าน็อตพูดว่าบักกุเตบ่อยมากเพราะว่าเรามีพี่ปอนคือพี่ปอนเนี่ย
อ๋อ มันอร่อยอร่อยเราไปกินหลายรอบนะ
ใช่คือพี่ปอนอ่ะเขาเป็นประธานค่ายเนาะแล้วเขาเคยไปสิงคโปร์บ่อยมากแล้วเขาจะรู้ที่กินเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับบอกนี่ร้านนี้อร่อยมากๆต้องไปกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปลองกินเขาก็พาเราทุกคนเนี่ยเลี้ยงทุกคนเลยนะทั้งเราแล้วก็ทีมงานไปกินบักกุเตกันเฮ้ยแล้วมันอร่อย
อ่า มันอร่อยจริงๆใช่
อร่อยจนเราแบบต้องกลับไปซ้ำอีกรอบนึงอ่ะ คือไปแค่เรามีเวลาแค่ไม่กี่วันแต่เราไปกิน 2รอบเลยร้านนั้นอ่ะ
เราไปกินกันสองรอบอ่ะใช่
ต้องบอกแล้วนะว่าที่ไหนเนี่ยจะต้องมีตามรอยแล้วเรื่องนี้เรื่องใหญ่
ไปได้ไปได้ไปได้
<laughs> คิดว่าทุกคนน่าจะสืบได้แต่เนาะ
น่าจะทราบ
ร้านไหน
เพราะเราก็ลงเราลง
เป็นร้านดังนะเป็นร้านดัง
story กันอยู่นะเราแท็กร้านด้วยถ้าแฟนๆตามกันน่าจะเห็นว่าร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วอย่างไปเกาหลีเนี่ยเราเรียนภาษาเกาหลีแล้วลองซ้อมๆสักนิดนึงไหมคนละประโยคสักหน่อยไหมเออ
เอ้ ย
เฮ้ยอันยองอันยองเซโย
เอาก่อนไหม
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นะก็มีแนะนำตัวมีอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ
แล้วต๋องลองสักนิดนึงไหมเออนิดหน่อยนิดนึง
ลอง accent สักนิดหน่อย
안녕하세요 저는ตองฮามิดา <laughs> คือจริงๆเราก็ภาษาทุกที่เนี่ยเราจะเน้นภาษาอังกฤษเป็นหลักเพราะเราเชื่อว่า
อ่า
เราบินไปในประเทศนั้นก็จริงแต่เราค่อนข้างมั่นใจว่า แฟนๆจากหลายๆประเทศเนี่ยก็จะบินมาดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใครใกล้ประเทศไหนสะดวกประเทศไหนก็จะบินไปประเทศนั้นเราก็รู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยภาษาอังกฤษเนี่ยก็ต้องเป็นภาษากลางที่เราทุกคนอ่ะควรจะใช้สื่อสารกับแฟนๆอะไรเป็นหลักครับ
อ่ะงั้นถามถึงโปรเจกต์ต่อไปของ Be On Cloud หน่อย มีอะไรพอ spoil ให้แฟนๆแบบว่าได้ลุ้นมากกว่านี้บ้างไหม
ตอบได้แค่ว่าปังมากแน่ๆครับอยากให้ทุกคนรอดูมันปังจริงๆครับ
ใช่อย่างที่เมื่อกี้ก็พิธีกรก็ถามว่าแบบมีโปรเจกต์อะไรบ้างเราก็เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณเป็นแฟนคลับ KinnPorsche แล้วก็เป็นแฟนคลับพวกเราทุกคนเนี่ยก็จะทราบกันดีว่า Be On Cloud เราค่อนข้างจะเซตมาตรฐานการทำงานที่ค่อนข้างที่จะอยากให้มันออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมไม่ได้หมายความว่าเรา อยากทำให้มันเกินคนอื่นนะแต่ว่าเราอยากทำออกมาแล้วมันรู้สึกว่าเราภูมิใจในผลงานของเราตัวคนทำเองตัวทีมงานเองอยากให้ผลงานที่ทำออกไปแล้วเนี่ยเขากลับมารู้สึกภูมิใจในผลงานของเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลงานที่จะออกมาต่อจากเนี้ยมันต้องผ่านการคิดที่นานพอสมควรการเตรียมการที่เรารู้สึกว่าพร้อมแล้วนี่แหละคือผลงานของเราและมันใกล้แล้วผมเชื่อว่าในเร็วๆนี้ทุกคนจะได้เห็นโปรเจกต์ที่ทางบริษัทแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยเตรียมการกันมาอย่างยาวนานนะครับผมก็รอดูว่าบริษัทจะประกาศอะไรออกไปแต่ว่าปังแน่นอนครับ
ก็อยากเสริมให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับบริษัทเราด้วยฝากให้ BOC ก็คือหลังบ้านเราทำงานกันหนัก
หนักจริง
เราไปทั้ง World Tour เรายังต้องเตรียมโปรเจกต์ต่อๆไปอีกก็ขอกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเราด้วยนะครับ
ๆใช่ใช่ <laughs>
แต่ว่าโปรเจกต์ต่อไปเนี่ยก็คือเป็นแบบว่าทั้งคนทุกคน 16 คนรวมกันเล่นรวมกันหรือว่าจะมีแยกแยกแต่ละกลุ่มอะไรยังไงบ้างคะ
<laughs> จริงๆอ่ะตอบไม่สามารถตอบเรื่องนี้ได้เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยเขาก็ต้องเป็นข้อมูลของภายในนะครับแต่ว่า มันไม่ได้มีโปรเจกต์เดียวนะครับผมเขาก็พยายามจะคิดหลายโปรเจกต์แหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า จะทยอยบอกอะไรออกมาบ้างเนี่ยก็ต้องรอทางบริษัทเขาประกาศออกมาคอยติดตามทางเพจของ Be On Cloud แล้วกันนะครับ
อ่ะถามถึงน็อตเนาะเห็นว่าเพิ่งเปิดร้าน เป็นยังไงบ้างคะร้านอะไรยังไงอยู่ตรงไหนโปรโมทนิดนึง
ขายช่วงเวลานี้แหละช่วงเวลานี้แหละ
อ๋อช่วงเวลาขายของแล้วเหรอ ก็ขอฝากร้านเนื้อย่างนะครับชื่อร้าน More Meat on the Roof นะครับ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ถนนนราธิวาสนะครับระหว่างซอย15กับ17อยู่ตรงกลางเลยครับ
เมนูแนะนำได้ไหม
อร่อยต๋องไปกินมาแล้ว
ขอเมนูแนะนำหน่อยค่ะ
เมนูแนะนำเมนูแนะน
เมนูแนะน
เมนูแนะนำนะครับก็เป็นตัวอันใหม่จะเป็นลิ้นวัวแต่เป็นของเราจะหนาหน่อยก็จะกินเราได้เนื้อนุ่มมากครับ
ำไปลองมาแล้วครับอร่อยจริงเขาใช้เนื้อคุณภาพมาก
ใช่ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ใครดวงดีจะได้แบบไปทานฝีมือของ คุณน็อตหรือเปล่าคะ
อุ้ย อนาคตจะมีอันที่เป็นเมนูของน็อตครับเดี๋ยวรอทุกคนฝากติดตามด้วย
อ่า
ำอนาคตอาจ
คาดหวังแล้วนะคาดหวังแล้วนะ
ครับได้เลย
เสียต้องเขาเป็นเสียแล้วอ่ะต้องคอยเกาะแล้วใช่ไหม
อุ้ย
<laughs> อ่ะแล้วของตัวตองเองนะคะมีแผนจะทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ครับ ตองยังไม่ได้มีร้านอะไรเป็นกิจลักษณะแต่ว่าก็มี plan เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมก็คอยดูว่าเราจะทำอะไรออกไปอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องรอดูว่าจะมีแฟนคลับคอย support มากแค่ไหน
อ่ะ
แฟนคลับน่ารักมากนะคือที่ร้านก็บอกว่าแฟนคลับมาตลอดเลยขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วมีแบบว่าไปเจอน็อตบ้างเลยหรือยังคะ
ยังไม่เจอครับยังไม่มีโอกาส
แต่ว่าถ้าช่วงนี้ก็อาจจะได้เจอใช่ไหมอาจจะแบบมาเปิด
ใช่ครับพอดีช่วงนี้เราเตรียมตัวอยู่ World Tour อะไรเงี้ยครับก็เลยยังไม่ได้ไปเท่าไหร่ แต่ว่าแอบดูกล้องวงจรปิดตลอด <laughs> แอบดูกล้องตลอดครับ
อ่า โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
ครัับขอบคุณมากนะครับครับ
บ